คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ตลาดน้ำราชมงคลสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่โซนของโมเดิร์นโซนนะคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าคนนั่งกันเต็มเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฝั่งกันนู้นคุณผู้ชมครับ ไปดูโมเดิร์นโซนเพราะว่ามีร้าน ข้าวผัดปูเทอร์โบนะฮะโดยเสี่ยคิงกำลังผัดกันอยู่ผมพาคุณผู้ชมมาสวัสดีเฮียโอะก่อนครับเพราะว่ายกสวนมา จากบ้าน ตะเกียด <laughs> มาทั้งสวนเลยวันนี้นั่งหงอยเป็น ไก่ไม่สบายเลยไก่ป่วยเลยเป็นยังไงบ้างฮะสวัสดีฮะนี่ฮะ
ก็สวัสดีครับ
นี่ฮะนี่คือเจ้าของสวนนะฮะวันนี้เอาอะไรมาบ้างเฮีย
ก็วันนี้หลายอย่างไฮไลท์วันนี้ก็คือกระเจียวป่าสีขาวครับอยู่ด้านหน้า
นี่คุณผู้ชมดูนะครับ
ของของเฮียโอเน้นของป่านะครับแต่ทีนี้มีสีสันมั่งมีดอกไม้มีอะไรก็โอเคนะครับเพราะว่า
อืม เน้นกระกระกระเจียว
พอเรามาตลาดแล้วมันต้องผสมผสานนะครับนี่กระเจียวป่าสีขาวนะครับ
อืมเนี่ยคุณผู้ชมดู อืม
ปลูกง่ายขยายไวครับนี่
อืมกระเจียว
หน้านี้เป็นหน้าที่เหมาะสำหรับขยายพันธุ์กระเจียวนะครับ
อืม
ปลูกปีนี้มีนาเมษาปีหน้าออกดอกเลยนะครับ
มันจะออกออกดอกเป็นสีอะไรเฮีย
ออกดอกสีขาวครับบ้านเราเขมรบ้านเราเรียกกระจรนะครับ
ออกดอกเป็นสีขาว อืมอันนี้ได้ได้ติดไมค์ก่อนเฮียติดไมค์ก่อน
อ๋อครับ ครับ
ติดไมค์ก่อนติดไมค์เอาไมค์ไว้ข้างในอ่าโอเคอ่ะ
ครับ
โอเคอ่ะมา นี่ฮะ
เขมรบ้านเราเรียกกระจรนะครับที่สวนมีเยอะครับนี่
เจาะเนย เมื่อเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยได้ปลูกเฮีย
เมื่อก่อนจริงๆแล้วมันเป็นของป่าหายากที่
อืม
แต่ก่อนมันอยู่ตามป่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เวลาไป อยากอยากทานพวกนี้ต้องเข้าป่าเดี๋ยวนี้
อืม
เฮียโอย้ายป่ามาอยู่ในสวนได้แล้วสามารถปลูกได้ปลูกง่ายขยายไวครับ
อืม ตอนตอนนี้มีที่สวนมีอยู่กี่ไร่ที่ปลูก
ยวนที่สวนตอนนี้ประมาณผมปลูกประมาณไร่กว่าๆนะ
ไร่กว่าๆ
มีเป็นแสนต้นนะครับ
โอ
ครับ
้
นี่ ผมซื้อมาเมื่อห้าปีที่ผ่านมาต้นละห้าบาทนะครับ
เออต้นละห้าบาท
ตอนนี้ผมขายต้นละสองบาทเองครับ
ต้นละสองบาทคุณผู้ชมก็จะเป็นมัดเป็นพุ่มอย่างนี้พุ่มละยี่สิบ
ครับนี่ ครับผม ครับอันนี้ไม่พอขายเลยครับทุกนัด
นี่ฮะ
เดี๋ยวก็หมดครับ
อืม นะฮะนี่
กระเจียวป่าสีขาวนะครับแล้วก็มีอีนูนครับผักสาบ
อืม ผักสาบ
นี่เฮียวทำเองทั้งหมดมีผักหวานนะครับ
อืม อ๋อนี่ผักหวานผักหวานป่า
หวาน ผักหวานป่าครับ
อ
ผักหวานืป่า
ม
อ่า ผักหวานป่าเฮียวเพาะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นอ่าเม็ดลำไยอยู่นะครับเพราะว่ามันต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ
อ้าว อ๋อ
อ่าจริงๆแล้วไปปลูกอ่าปลูกกับพืชพี่เลี้ยงมีชะอมมี อ่าตะขบ มีไม้แดงนะฮะ
อืม นี่
นะครับนี่นะครับเป็นเป็นเม็ดลำไยนะครับ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวมันก็เกิดมา
ต้องมีต้องมีพี่พี่พี่เลี้ยงแบบนี้คือไปศึกษามามาหมดแล้วต้องต้องต้องมีถ้าไม่มีมันจะเป็นยังไงฮะ
ครับผม เอ่อเพราะว่าจริงๆแล้วระบบรากของมันจะต้องเป็นรากฝอยที่อาศัย รากของพืชชนิดอื่น
อืม
อย่างเช่นมีแคมีตะขบ มีเอ่อไม้แดง
อ่า
หรือบ้านเราเรียกสกรอมนะครับแล้วก็
อ๋อ
ชะอมจะดีมากครับชะอม
ต้องมีพืชพี่เลี้ยงด้วยโอ
ใช่ครับ ครับปลูกง่ายครับจริงๆแล้วผักหวานปลูกง่ายแต่ต้องเข้าใจมันนะครับ
้ อืม อืม
อันนี้ก็
อันนี้นี่อะไรนี่
อันนี้กระเจียวเหมือนกันครับ
กระเจียว
กระเจียว เอ่อถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ อ่าเอาไปยังไม่มีเวลาปลูกก็รดน้ำไปเรื่อยๆแล้วครับผมหรือจะไปแยกใส่กระถางก็มันก็จะออกดอกในนี้แหละครับ
อ๋อ อืม
อ่าธรรมชาติของมันประมาณปลายธันวา มันก็จะใบมันก็จะหมอบ ใบหมอบแล้วหลังจากนั้นมันก็สะสมอาหารในในหัวของมัน
อืม อืม
แล้วอ่ามันเป็นพืชฤดูกาลนะครับ
อืม
พอช่วงมีนาเมษาฝนตกหาแรกหาที่สอง
อืม
มันก็จะออกดอกหลังจากออกดอกก็ออกมาเป็นต้น
อื
เป็นเป็นธรรมชาติของมันนะครับ
มนี่นี่คุณผู้ชม
เอาไปแบบนี้ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบแต่ถ้าแบบนี้ก็คือ
แต่ยังแต่ยังไม่มีเวลาก็รดน้ำไปก่อน
ใช่ครับแต่แบบนี้เอาไปต้องรีบปลูกนะครับนี่ติดเง่าไปด้วยครับ
อืม อ๋อนี่
ครับอันนี้เป็นผักสาบนะครับที่สวนนิโอก็ปลูกนะครับ
ผักสาบ ภูเขา
ครับภูข้าวนะครับนี่
อืม
ดีออมครับนี่ห้าบาทเองครับนี่ <laughs>
<laughs>
อันนี้เป็นอีออมนาครับหอมหอมครับนี่เคลครับภูคาวครับ
เออ อืม
ภูคาวหรือคาวตองอันนี้
ข้าวตอง
บำรุงเลือดนะครับ
โอ้นี่คุณผู้ชมดูนะครับ
ครับ ประโยชน์เยอะครับอันนี้พริกเนี่ยนี่ ดู
ใช้พันธุ์ไหนฮะพิง
อันนี้พริกจินดานะครับออกลูกแล้วนะครับเนี่ย
พริกจินดา คือเอาไปลงดินได้เลยเนาะ
อ่าถุง ลงนี้ได้เลยถุงหนึ่งเฮียโออ่าขายยี่สิบห้าบาทเองครับนี่มีสามต้นค้รับ
โอ เออคุณผู้ชมดู
ต้น รวบๆเลยครับ
สุดยอดมาก
แต่แบบนี้แบบกระถางเฉพาะดินเฮียโอก็ อ่า คุ้มแล้วครับ
อืม
ออกลูกแล้วครับเนี่ย
ก็เป็นปุ๋ยจากที่สวน
ใช่ครับ
มาเป็น
เป็นใช่ครับเป็นปุ๋ยจากสวนเรา
ตะกร้าแบบนี้เลย โอ้อันนี้เป็น
อันนี้ก็
ขาเหลือง
นี่ขาเหลืองนะครับ
โอ้นี่
กอละร้อยครับยกกระถางไปได้เลย
โอ้
รอดแน่นอนครับนี่ท่านจะเห็นนี่เห็นไหม
ยังไงก็รอดนี่ลงดินแน่นอนรากลงแล้วนี่
นะครับผมนี่ รากลงแล้วครับ <laughs> ปลูกง่ายขยายไวครับเป็นขาเหลืองครับต้มยำทำแกงได้
อืมนี่คุณผู้ชมดู นะฮะ อันนี้ก็เป็น
อันนี้อันนี้เป็น
มะอึ
มะอึนะฮะมะอึ
มะอึ
มะอึที่มันเป็นขนๆนะครับ ไปต้นมัน
มะอ่าอ่าคือแถวตรับอ่าตรับคาเหรอนะ
ตอบคาตอบคาไม่ใช่คาอันนี้มันแบบขนนะ
เอ อ
กินกับส้มตำ
อ๋อนี่นี่นี่คุณผู้ชมก็มี
ครับ ส้มตำมีมีมะเขือเทศลูกท้อ
มะเขือเทศลูกท้อ
ลูกท้อครับอันนี้เอ่อ
นี่
เนื่องจากหน้าฝนมันเพาะยาก
อืม
เพราะฉะนั้น ท่านซื้อแบบนี้ไปลงดินได้เลย
ปลูกได้เลยเพราะว่าลงรากแล้วเนาะ
ครับ ครับนี่
นี่
น้องลองดูอันนี้กะเพราป่ากะเพราป่านี่เฮียโอเพาะเองนะครับลองดมดูดิ
อืม
นี่ มันจะได้ feel
เออใช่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 เออเออ
กะเพราเลยนะ เออกะเพราป่าอันนี้เราไม่ได้ซื้อตามร้านมาเราเราเพาะเองนะครับ
เออเออเออ อืมนี่คุณผู้ชมดู
ครับมีชะพลูมี
วิชาพลูอันนี้อะไรมหาเศรษฐี
อันนี้มหาเศรษฐีครับต้นไม้มงคลนะครับอันนี้พญาคล้าทอง
อ๋อ
เป็นไม้มงคล
หึ
พญาคล้าทองครับสวยครับ
โอ้สวยงามมาก
ครับ
จะเป็นกระถางเท่าไหร่แบบนี้
อันนี้เป็นกระถางละร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบาทนี่สวนเฮียโอ๊ะด้วย
ครับผม ลดได้ครับ
อันนี้ก็เป็นเตยหอม
ใบเตยเตยหอม นี่หลิวแดงนะครับอันนี้ออกดอกทั้งปีครับหลิวแดง
อ๋อ อืม
ปลูกแล้วขยายไวครับ
นี่ฮะทางละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนี่คุณผู้ชมดู
ครับผมครับ เป็นไม้ประดับ
นี่ฮะนี่อันนี้อะไรกันเนี่ยนี่
อันนี้เป็น
ช้อนเงิน
ช้อนเงินครับเป็นไม้มงคลนะครับ
อืม เป็นไม้มงคลเป็นกระถาง
อันนี้ครับอันนี้เราต่อจากไซนะครับแล้วมันจะทนมากครับ
เออ
ไซแล้วก็เอาตัวนี้มาต่อต่อยอดนะครับ
อืม เออสวยงาม
สวยงามครับ
เนี่ยคุณผู้ชมดูกระถางละร้อยแปดสิบบาทนี่คุณผู้ชม
ทนครับ ครับ
ดู นะครับก็คือวันอาทิตย์ก็จะเอา
ทุกวันอาทิตย์เราจะอยู่ตรงนี้ครับเฮียโอจะยกสวนมานี่ครับ
ต้นไม้ อืม ก็มาซื้อได้นะครับแล้วแต่ว่าวันไหนจะมีมากมีน้อยเนาะ
ครับผมครับแต่ตอนนี้อันนี้ขายจนถึงธันวาเลย
โอ้นี่
กระเจียวป่าสีขาวนะครับปลูกง่ายขยายไวครับ
กระเจียวป่า นี่ นี่ นะครับ คุณผู้ชมก็สนใจก็มาที่ ตลาดน้ำราชมงคล
ครับของเราก็จะมีผักขิกด้วยฮะผักขิกด้วยอีกอย่างหนึ่งเรียกสลิดสลิดทานผักทานผลนะครับ
อ๋อผักสลิด นี่แต่แต่วันนี้ไม่ได้เอาต้นพันธุ์มา
ครับ อ่าวันนี้ไม่ได้เอามาครับ
เอออาทิตย์หน้าไม่แน่เนาะอาจจะมี
มีมีครับมามาเอามาครับเพราะลูกค้าถามหาเยอะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะครับ สนใจอยากจะไปเยี่ยมที่สวนอยู่ที่
ครับอยู่บ้านตะเกียดครับตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านตะเกียด นะครับ
แหล่งเพาะกล้าไม้ป่าหายาก
นะครับสนใจต้นพันธุ์สอบถามได้ที่เบอร์โทร
อ่าอ่าศูนย์เก้าแปด สองแปดแปดเอ่อศูนย์เก้าแปด สอง สองสองแปดหกสามเก้าสาม
สวนเฮียโอนะ
ครับผมเฮียโออินซีสุรินทร์ครับ
ครับยังไง นะฮะฝากด้วยกันแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ